สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็กลับพบกับรายการ Notebook ทุกวันกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผม AdminPong เองที่ก็จะมาชวนพูดชวนคุยนะครับ มาแนะนำเกี่ยวกับโน้ตบุ๊ก รุ่นใหม่ๆนะครับ ที่มีความน่าซื้อหรือว่ามีความน่าสนใจนะครับ ก็เรียกว่าจะสลับสับเปลี่ยนไปมา แล้วก็ในช่วงนี้เรียกว่าเข้าถึงฤดูกาลนะครับ ในส่วนของตัวงาน IT ระดับโลกแล้วอย่าง Computex ซึ่งเขาก็จะมีโน้ตบุ๊กหลากหลายแบรนด์ด้วยกันนะครับ เปิดตัวของใหม่ แน่นอนแบรนด์ไต้หวันนะครับ Acer MSI นะครับ หรือ Gigabyte และอื่นๆอีกมากมาย แต่ที่แน่ๆคือผมเองเนี่ยได้ support นะครับ จากทาง Acer MSI แล้วก็ Gigabyte 3 แบรนด์ด้วยกันนะและในวันนี้เองเนี่ยผมก็ขอหยิบ นำตัวโน้ตบุ๊ก Acer ตัวใหม่ที่มีการเปิดตัวในงานนี้ นะครับ อย่าง Acer Swift Edge 16 ด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ต่อยอดมาจากรุ่นก่อนหน้านั้นในปีก่อน ซึ่งถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก Exclusive AMD Ryzen นะครับ ที่โดดเด่นเพราะว่าเป็นจอ 16 นิ้ว OLED นะครับ แต่ว่าในปีนี้มีการปรับเปลี่ยนจาก 4K ปีก่อน 60 Hz เป็น 3.2K 110 Hz นะครับ น้ำหนักเนี่ย หนักกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ 1.23 กิโลกรัม ของเดิมมันจะ 1.17 กิโลกรัม แต่ว่าสเปคเนี่ยบอกเลยว่าแรงแบบแรงแรง เพราะว่าเป็น Ryzen 7 7840U นะครับ เป็น Zen 4 นะครับ 4 นาโนเมตร มี AI แล้วก็จัดเต็มเรื่องของตัวความแรง พร้อมกับตัวการ์ดจอ on chip ที่มีความแรงที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ อย่างตัว Radeon 780M คือเอาไปเล่นเกม 3 มิติได้ลื่นอ่ะ ใช้คำนี้เทียบเท่าพวกการ์ดจอแยก 3050 เลยก็ว่าได้นะ อาจจะบวกลบนะครับ แต่ถือว่าแรงมากๆ เพราะว่าเป็นตัวสถาปัตยกรรมนะครับ RDNA 3 ก็เลยเป็นโน้ตบุ๊ก อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่จอใหญ่ พรีเมียมนะครับ บางเบา แต่ว่าสเปคแรงแล้วก็หน้าจอสวยที่สุดรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ ระหว่างนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ชวนพูดชวนคุยหน่อยละกันนะครับ ก็ผม น่าจะวิดีโอตัวนี้จะเปิดวันเสาร์ ผมบินเช้าวันอาทิตย์ นะครับพอดีผมมีสัมมนา นะครับ Mission to the Moon ที่3ย่านคิดว่าน่าจะกลับมาไม่ทันอัดไว้ก่อนดีกว่า แล้วก็เดี๋ยววันอาทิตย์เนี่ยผมก็จะไปไลฟ์สด ที่ ในส่วนของ ไต้หวัน ไทเปด้วยอยู่ที่โรงแรมนะแต่ก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์หรือว่าสภาพห้องมันจะเป็นยังไง นะครับก็เลย เอาชัวร์ดีไม่ดีอาจจะอัดไว้อีกตัวหนึ่งเผื่อไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวชมพวกคอนเทนต์ที่ Computex ยาวๆนะครับ โอเคมาเริ่มกันดีกว่านะครับผมย้อนอีกนิดหนึ่งนะครับ Acer Swift Edge เนี่ย16นะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ เป็นการอัปเกรดมาจากรุ่นก่อนนั้นนะครับรุ่นก่อนๆเนี่ยรุ่นก่อนนั้นเนี่ยจะเป็น Acer Swift Edge เฉยๆแค่นี้แต่ว่าในปีนี้มีการเปลี่ยนมีการเพิ่มนะครับเป็น Edge 16 หมายความว่าอนาคตก็อาจจะมี Edge 14 หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ แต่ที่แน่คือเขาใช้ CPU เป็นในส่วนของ AMD Ryzen 7000 Series อย่างตัว Ryzen 7040U นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น ชิป mobile หรือว่าชิปที่ใช้ในโน้ตบุ๊ก นะครับที่แรงเลยแล้วก็จริงๆว่าไปถ้าให้ย้อนความขยายความกัน มันก็ถือว่าเป็น ชิป ที่ใช้ พี่น้องกันแล้วกันเนาะตัวนั้นจะเป็นตัว Z1 นะครับที่ใช้ในตัว ROG Ally ด้วยที่เป็นเกม Portable พกพา กลับเป็นตัวนี้ก่อนนะครับผมคิดว่าเขาคงมีให้เลือก3สเปคนี้แหละนะครับ2สเปคสิหลักๆผมคิดว่านะก็คือจะเป็น Ryzen 7 7840U แล้วก็ Ryzen 5 46 7640U หมายถึงว่าเป็นสเปคขายในไทยนะครับทำงานแบบ8 core 16 thread สำหรับ Ryzen 7 Ryzen 5 ก็จะเป็น6 core 12 thread นะครับ มีค่า TDP เนี่ยอยู่ที่ 15 ถึง 30 วัตต์ด้วยกัน แล้วก็ตัวการ์ดจอแน่นอนถ้าเน้นแรงที่สุดเนี่ยก็จะเป็น Radeon 780M ที่จะอยู่บน Integrate มาในตัว Ryzen 7 แต่ถ้าเป็นตัว Ryzen 5 เนี่ยเราจะได้การ์ดจอเป็น Radeon 760M ก็จะแรงน้อยลงมาหน่อยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องของสถาปัตยกรรมใหม่ นะครับ ซึ่ง ตอบโจทย์สำหรับงานประมวลผลนะครับ หรือว่างานที่ต้องใช้พลังสูงแล้วกัน เพราะว่าทาง AMD เนี่ยเขา พัฒนาต่อยอดในส่วนนี้เป็นอย่างดีนะครับ คือเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในตอนนี้จะอยู่บน 7040 ตัวนี้นะครับ AI ก็มี เรื่องของระบบความปลอดภัยก็มี นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าถ้าเทียบนะครับ อันนี้เขาขิงนะครับ ขิงว่า Ryzen 7 7840U เนี่ยนะครับ มันแรงกว่า Core i7 1360P แน่นอนก็คือการ์ดจอเขาแรงกว่าตัว Iris Xe นะ ก็จะเห็นว่าทั้งงานที่เป็นในส่วนของ Application Performance นะครับ Content Creator Web Productivity Taskmark Media Encode ต่างๆ คือแรงกว่าเยอะนะครับ Web Browsing นะครับ Image Editing 3D Rendering นะครับ ต่างๆ นานาเนี่ยละกันนะครับ ก็คือดีกว่า สีส้มเนี่ย สีส้มนะครับ สีส้มนะ เกมก็เหมือนกัน แน่นอน เกมก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วนะครับ เพราะมันเป็นตัวการ์ดจอ on chip ที่มันแรงที่สุดในตอนนี้ จนกว่า Intel จะส่งรุ่นใหม่ออกมานะ คิดว่าคงแบบผลัดกันแรงอะไรอย่างนั้นนะ จะเห็นว่าเกมทุกอย่างลื่นกว่าทั้งหมดเลยนะครับ โอเค ในส่วนของตัว CPU ก็น่าจะประมาณนี้ เอาว่า CPU ดีแน่นอน แล้วก็ Exclusive เฉพาะบนโมเดลนี้เท่านั้น รุ่นอื่นๆของ Acer ไม่มีนะครับ ที่ผมทราบมานะตอนนี้นะ เอางี้ก่อน โอเค ไปต่อกันเลยนะครับ ก็คือเขาแหละเน้นย้ำนะครับ นอกเหนือจากตัว CPU AMD นะครับ 7040 แล้วนะครับ หน้าจอ OLED 4K ครั้งที่แล้วเนี่ย ผมว่าสำหรับผมนะ จอ 16 นิ้วกับ 4K มันก็อาจจะเกินความจำเป็นไปหน่อย ถ้าให้ดีต้องสเปคนี้ 3.2K พอ 3,200 คูณ 2,000 พิกเซล ที่ refresh rate นะครับ 110 Hz อันเนี้ยได้ใช้กว่าแน่นอน แล้วก็จากการที่มันเป็นจอ OLED นะครับ รองรับ HDR นะครับ แบบ True Black 500 มีเรื่องของความสว่างที่ดีนะครับ ความดำที่ลึก เพราะว่าเป็น OLED นะครับ แล้วก็เรียกว่าตอบโจทย์เลยงานทั่วๆไปหรือว่างาน Creator เพราะว่าได้เรื่องของP3 100% มี Wi-Fi 7 ตัวใหม่ด้วยนะครับ ก็ความเร็ว 5.8 กิกะบิตถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เอาว่าเรื่องของตัวหน้าจอเนี่ย จะบอกว่าเป็นหน้าจอโน้ตบุ๊กอีกรุ่นหนึ่งเลยที่ดีสุดณตอนนี้ก็ว่าได้ คือ 60 เฮิร์ตซ์อ่ะ เอาตรงๆนะ มันก็อาจจะไม่เพียงพอต่อยุคนี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราเนี่ยสอบเสพคอนเทนต์กันเยอะนะครับ แม้แต่การ scroll Facebook scroll เอกสารก็จะรู้ว่า 110 เฮิร์ตซ์มันสบายตากว่านะครับ เนี่ยมี contrast 1 ล้านต่อ 1 มี Eye Care และนะครับ เรื่องของตัว TUV Rheinland ลดแสงสีฟ้าเป็นต้นทำให้ใช้งานได้สบายตานะครับ แล้วก็ตัวเครื่อง มันก็มีความบางเท่าเดิมก็คือ 12.95 มิลลิเมตรซึ่งบางมากๆนะครับ แล้วก็มีความเบาเนี่ยอาจจะเบากว่าเดิมเล็กน้อยอยู่ที่เท่าไหร่วะ 0.06 กรัม อาจจะเพราะ CPU แรงขึ้นจาก Ryzen 6000 เป็น 7000 นะครับ 1.23 กิโลกรัม แต่ส่วนตัวผมก็ถือว่ามันเบาอยู่ดีนะครับ แล้วก็แน่นอนเป็น AMD Zen 4 นะครับ แรงลื่นทั้งในการ ต่อปลั๊กอะแดปเตอร์หรือว่าไม่ต่ออะแดปเตอร์ก็แรงอยู่นะครับ ตัวอย่างเนาะนี่จะใช้บนรถไฟต่างประเทศเนาะมันเลยดูดีหน่อยนะครับ อ่ะ ซึ่งนะครับ8 core 16 thread นะครับมี AI มีความแรงลื่น ผมว่าถ้าใครอยากได้โน้ตบุ๊กจอ 16 นิ้ว ที่ขอ CPU แรงนะครับ ในการทำงานตัดต่อวิดีโอ process ไฟล์แล้วก็เฮ้ย ขอเล่นเกมได้ด้วยดิ แต่ขอน้ำหนักแค่ 1.23 กิโลกรัมนะ บอกเลยว่าถ้าเป็นโน้ตบุ๊ก รุ่นอื่นๆแล้วกันเนาะที่ไม่สเปคเนี่ย ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่แรงขนาดนั้น มันเฉพาะตัวนี้เท่านั้นจริงๆ แล้วก็ควรจะเลือกเป็นตัวสำหรับผมนะ ก็คือเป็น Ryzen 7 7840U ที่ได้ตัว Radeon 780M ด้วยนะครับ นี่เลยนะ RDNA 3 ก็เป็นเรื่องของสถาปัตยกรรมการ์ดตัวการ์ดจอเขา on chip นะครับ มี AI นะครับ เรียกว่าแล้วก็มี AI นะครับ ช่วยเสริมในเรื่องการทำงานที่ มันเรียนรู้ได้นะครับ มันก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆ แล้วกัน ว่าเราใช้งานอะไรยังไงบ้าง หรือว่ากับโปรแกรมที่รองรับ AI ของทาง AMD เขานะครับ มีแรมมาให้ก็คือ up to 32 GB LP DDR5 ส่วนสเปคไทยผมว่าน่าจะได้ไป 16 กิกแหละนะถ้าขายไทย SSD ก็2 TB up to เป็น Gen 4 เมืองไทยก็อาจจะได้เป็น 512 หรือว่า1 TB เพราะว่าก็ต้องทำราคานะครับ ราคาก็คาดการณ์ว่าอยู่เท่าเดิมแหละ ประมาณ 4 ซะ ไม่เกิน 50,000 459 499 อะไรประมาณนี้คาดการณ์นะครับ เรื่องของนะครับระบบระบายความร้อนก็จัดเต็มแม้ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กที่เป็นการ์ดจอ on chip แต่ทาง Acer เนี่ยก็ให้พัดลมมาแบบคู่เลยนะครับ 2 ตัวด้วยกัน ช่วย ดูดลมเย็นทั้งบนล่างๆใต้คีย์บอร์ดแล้วก็ใต้ตัวเครื่อง เป่าออกทางด้านหลัง คาดว่าน่าจะเอาอยู่ แล้วก็มีเรื่องของตัวโหมดนะครับ Silent Normal แล้วก็ Performance นะครับ ก็เป็นฟังก์ชัน F ผมจำไม่ผิดนะฟังก์ชัน F ของทาง Acer เขา Wi-Fi 7เนี่ยตัวใหม่ล่าสุดเลย ก็แน่นอนมันก็คงจะดีกว่า Wi-Fi 6E อะไรแหละ นะครับ แต่ยังไงก็ตามก็อยู่ที่คสช.ใช่ไหมกสทช.นะครับ เอ๊ะ กสทช.ย้ำอีกหนึ่งแล้วก็ ในส่วนของตัวพวกอุปกรณ์อื่นๆเช่นเราเตอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรองรับกันเอาว่ามันแต่ว่ามันมาพร้อมกับตัวใหม่แล้วกันนะครับ ซื้อวันนี้แต่ยังไม่ใช้วันนี้ไม่ได้อะไรประมาณนั้น นะครับอื่นๆนะครับก็ใช้งานก็ดีเลยทั้งเรื่องของการวิดีโอคอลนะครับได้เว็บแคมแบบ 1440p นะครับก็ถือว่าเป็นเว็บแคมที่มีความคมชัดสูง 2560 คูณ 1440 พิกเซลอ่ะความคมอ่ะก็คือดีกว่า Full HD ไปอีกขั้นนะครับคมแล้วก็คาดว่าน่าจะมีเรื่องของตัว AI นะครับลดน้อยหรือว่าตัดสินรบกวนด้วยทำนองนั้นเรื่องของการวิดีโอคอลเรียนออนไลน์เป็นต้น มีเอฟเฟกต์ด้วยนะ support ตัว Windows Studio นะครับต่างๆปรับหลายอย่างเลย แต่แน่นอนมันก็ขึ้นอยู่กับตัวชิปด้วยถ้ามันชิปมันแรงมันดีมันก็สามารถปรับได้อย่างยืดหยุ่นแล้วก็เนียนตานะครับ แล้วก็มีเนี่ย temporal noise reduction นะครับที่ผมบอกไปคือเป็น AI ลด noise แหละให้ภาพมันคมชัด มีเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ Microsoft Pluton ก็เรียกว่าเป็นตัวฮาร์ดแวร์เลยนะครับที่อยู่บน ชิปอะ ทำงานร่วมกับตัว AMD นะครับเนี่ย Security Processor ของเขานะครับแล้วก็มี ทำงานผ่านคลาวด์อีกชั้นหนึ่งดิ ฉะนั้นแล้วเรื่องของระบบความปลอดภัยเผื่อว่าใครเอาไปทำงานที่ กังวลเรื่องของข้อมูลที่จะหลุดออกไปหรือว่าต่างๆนานาเนี่ย ผมว่าทาง AMD เขาก็ชูนะว่าเขามี Microsoft Pluton แบบ Hardware Level ในการป้องกันนะ อันนี้ถือว่าพิเศษกว่าชาวบ้านเขานะครับ แล้วก็มีเรื่องของตัว ระบบ Biometric แหละนะครับในการ สแกนนิ้ว ที่ปุ่ม ถ้าผมจำไม่ผิดจะอยู่ที่ ไม่เอามีตัวสแกนนิ้วที่ตัวคีย์บอร์ด นะครับ ที่ตัว touchpad ขออภัยผมขอพาดูรูปก่อน เดี๋ยวนะ ที่โมเดลมันเปลี่ยนนะครับสักครู่หนึ่งนะ สแกนนิ้วเนี่ยครั้งที่แล้วอ่ะ อันนี้ผมพาไปดูก่อน สแกนนิ้ว สแกนนิ้วที่ปุ่ม power นะผมจำไม่ผิดนะขออภัยด้วย ถ้าผม สแกนนิ้วที่ปุ่ม power นะครับเห็นแวบๆแล้ว มันจะมีความพิเศษกว่าปุ่มอื่นๆในการใช้งานนะครับ หมายความว่า มันเป็นปุ่มเปิดปิดแหละแต่ว่ามันสามารถทำให้ที่เป็นสแกนนิ้วใน 2 in 1 ได้ด้วยอ่ะ สำหรับพอร์ตเชื่อมต่อนะครับก็จะได้เรื่องของตัว USB 4.0 นะครับก็คือเทียบเท่าความสามารถกับ Thunderbolt 4 ชาร์จไฟได้ต่อจอแยกได้ โอนถ่ายข้อมูลได้ 40 กิกะบิต 2 พอร์ต ด้านซ้ายของตัวเครื่องตรงนี้นะครับ HDMI 2.1 นะครับ แล้วก็ USB Type A 3.2 2 ช่องด้วยกัน มีช่องต่อไฟและไมค์1ช่อง แล้วก็ Micro SD card อีก 1 ช่องนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊กที่ทาง Acer เนี่ยเขา ตั้งใจทำแล้วก็ร่วมมือกับทาง AMD ในการพัฒนาต่อยอดออกมาขึ้นมานะครับ นี่เลย อันนี้จะเป็น Press Release ของเขานะครับ เป็นข่าว ที่ผมได้หยิบมาเล่าให้ฟังกัน เป็นข้อมูลแบบ ละเอียดประมาณนึงแล้วกัน แล้วก็คาดว่าตัวจริงก็เดี๋ยวเราคงให้เห็นกันที่งาน Computex ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะพาไปชมกันนะครับ กับตัวจริงตัวนี้ ก็เท่ๆนะครับบางๆเฉียบๆก็เรียกว่าใครคือบางคนแบบ ถ้าต้องการโน้ตบุ๊กจอใหญ่เนี่ย เครื่องมันต้องหนาและต้องหนักแน่ๆเลย มันไม่เกิดขึ้นนะครับ กับในส่วนของตัวAcer Swift Edge 16 ตัวนี้ เพราะว่า เขาคิดมาดีนะครับ ราคาผมคำนวณเล่นๆแล้วกันเนาะ นะครับ สดๆเลย ตอนนี้ คูณ 34 มันก็เริ่มต้นอยู่ที่ 40,000 นี่ไง 45,000 แล้วกันเนาะผมว่าก็เท่าเดิมแหละ ถ้าเป็นตัว Ryzen 5 ก็ 459 ถ้าเป็นตัว Ryzen 7 ก็ 499 มันก็จะสามารถ relate นะครับกับรุ่นเดิมที่มีขายในไทยก่อนหน้านั้นได้ ก็เรียกว่า ผมก็หวังไว้คงมีโอกาสได้มา รีวิวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วผมไม่ได้รีวิวแฮะ ผมพลาดไปสักอย่างหนึ่งผมขอเขาแล้วมันไม่ได้ นะครับ แต่เดี๋ยวในครั้งเนี้ย ผมเองก็จะพยายามแล้วกันตามต่อตามติดทั้งฝั่ง Acer แล้วก็ AMD เลยว่า ขอรีวิวหน่อย เพราะว่าผมเองเนี่ยชอบ เป็นการส่วนตัวกับโน้ตบุ๊กสายทำงานนะครับ ที่ ได้ทั้งเรื่องของความบางเบา พรีเมียมนะครับวัสดุเป็นแมกนีเซียมอลลอยพอร์ตเชื่อมต่อก็ถือว่าครบครันประมาณหนึ่งนะครับ จอ OLED แล้วก็ครั้งที่แล้วเนี่ยผมอย่างที่ผมบอกไปว่าจอ 16 นิ้ว 4K สำหรับผมมันไม่ make sense นะ แต่ถ้าเป็นจอ 16 นิ้ว 3.2K 110 Hz OLED อันเนี้ย กดไลค์เลย มันได้ใช้งานจริงแน่นอน คือ แล้วว่าค่า Pixel per inch เนี่ยมันกำลังพอดีแล้วตาเราแยกไม่ออกแล้วนะครับ ไปเน้น Hertz ดีกว่า เพราะมันลื่นกว่า 60 Hz นั่นเอง โอเค นะครับ ประมาณนี้สำหรับ Acer Swift Edge 16 แล้วก็ปิดท้ายที่ตัววิดีโอแล้วกันนะครับ จริงๆมันก็เป็นวิดีโอปีก่อนแหละ แต่ก็ใช้ร่วมกันได้เพราะว่ามันไม่ ภายนอกไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ ก็สีเขียวสวยเหมือนกันเนาะ สีขาวสีเงินก็สวยดี นี่ไง สเปคปีก่อนมันจะเป็น 4K OLED แต่ว่าปีนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ เปลี่ยนแล้ว ย้ำอีกทีหนึ่ง แล้วก็มันเป็นโน้ตบุ๊ก 16 นิ้วที่ไม่มี numpad เนาะ เห็นไหม ก็ในปีนี้ผมย้ำอีกหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นชื่อ Acer Swift Edge 16 แล้วนะครับ โอเคสำหรับในคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันไว้เจอกันใหม่ในวันต่อๆไปกับรายการ Notebook ทุกวันนะครับ แล้วก็ถ้าในช่วงนี้สัปดาห์เนี่ย ที่จะถึงเนี่ย นะครับจันทร์อังคารพุธพฤหัสอะไรเงี้ย ก็จะเป็นฤดูการ Computex นะก็ฝากติดตามมันด้วย ผมอาจจะไลฟ์ช่วงกลางวันเลย แล้วก็อาจจะมีวิดีโอตัดต่อตามมาอีกทีหนึ่งแล้วกัน นะครับสำหรับในวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เพราะว่าต้องไปเรียกว่า ผมก็น่าจะเตรียมตัวอยู่ในคืนนี้ที่ผมเปิดวิดีโอตัวนี้อยู่นะครับ เพราะว่าบินพรุ่งนี้เช้าแล้ว ค่ำคืนนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ